โชว์นิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นชาชงหรือชาแคปซูลอันนี้ชานะคะเป็นแคปซูลค่ะเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรนะคะไม่ใช่เป็นสารสกัดใดๆทั้งสิ้นไม่ได้สกัดค่ะเป็นสมุนไพรบดละเอียดยิบ เพื่อให้มันมีฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นเพื่อให้ร่างกายเราได้รับความสมดุลคือหยินหยางบางคนทุกคนถนัดกินเป็นแคปซูลก็ได้บางคนถนัดกินชงก็ได้แต่กินใหม่ๆหนึ่งเดือนแรกแนะนำให้กินสองตัว balance กันกินแคปซูลวันละหนึ่งแล้วกินชาชงวันละหนึ่งเพื่อให้ร่างกาย balance นะคะ ที่ครูเล่าให้คุณฟังนั่นแหละ ว่าอย่ารอป่วยกินเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแค่นั้นทุกคนกินดูแลสุขภาพเอาแบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณอยากรู้ลึกกว่านั้นอย่างเช่น กินแล้วมีคนเคยมีเคสอะไรบ้างมีรีวิวไหมมีตัวเป็นๆไหมทักหลังบ้านนะคะทักหลังไมค์ค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะชี้แจงให้คุณฟังได้มากขนาดนั้นนะคะ ทักหลังบ้านค่ะไม่ว่าวันนี้คุณหรือครอบครัวคุณจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะหรือคุณมีปัญหาอะไรก็ได้มาคุยกับเรานะคะแต่อย่ามาคุยปัญหาการเงินอย่างเดียว <laughs> นะคะ มีปัญหาสุขภาพทักคุยหลังบ้านเลยนะคะคุยกับใครก็ได้ค่ะที่คุณอยากคุยที่คุณมั่นใจว่าเขาเป็นนพเก้าแน่ๆลองทักไปถามเลยค่ะว่าบ้านฉันเนี่ยมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะขอข้อมูลนะคะขอข้อมูลได้เลย ขอข้อมูลฟรีหนึ่งกล่องสามศูนย์ศูนย์บาททุกคน คนมีสามประเภทประเภทแรก จะบอกว่า หูยทำไมถูกจังเลยอะราคาแค่สามร้อยฟินมากเจอแล้วเจอแล้วแต่บางคนจะบอกว่าหืมแพงมากสินค้าอะไรแพงมากเลยแต่บางคนเฉยๆไม่ได้รู้สึกว่าแพงหรือถูกเพราะยังไม่ได้ต้องการเพราะฉะนั้นนะคะอย่าซีเรียสค่ะถูกแพงไม่มีอยู่จริงมีแค่ว่าคุณกินแล้วตอบโจทย์อะไรกินแล้วแล้วคุณจบปัญหาที่คุณมีได้ไหมกินแล้วแล้วคุณประทับใจอะไรนะคะไปดูว่ากินแล้วขับถ่ายเป็นเวลาไหมกินแล้วนอนหลับไหมกินแล้วผิวพรรณดีขึ้นไหมกินแล้วเป็นยังไงแล้วมาบอกกัน